จะตวัดมาครับธนพลบอลยังไม่พ้นบวกกับธิติพันธ์เข้าทางขึ้นตรงนี้ของทางมามูดบอลยังปิ้นมาจตุรพัฒน์ ตามมาเก็บกวาดได้ดีมากนะครับธิติพันธ์ถึง
เริ่มเกมเลยนะครับ แผง แดนหน้าของทางแบงคอก
บอลทุ่มขนานเส้นมา เกือบจะถึงชอตประคองอยู่แต่ว่าให้ไม่ได้เปรียบก็ตั้งตรงกลางฝากทศวรรษ แทงมาวันเดอร์ครับจะป้ายเร็ว มีอากิโรโดนะครับขึ้นไปบีบข้างหลังก็บอลฉลับกลับมาอยู่ที่โคราชชาลีครับว เปิดขึ้นมา พักนิ่มเลยนะครับทางมามูสแต่ว่าเร่งจังหวะเสียไปเอง ถึงจังหวะเราเล่นครับ ทางจตุรพัฒน์ให้ไปแม่นที่สมโดก็หนุนขึ้นมา จตุรพัฒน์ มาตั้งชาลีคาฟเล่นกับทางนพพล เกมผ่านเข้าสู่นาทีที่9นะครับชาวบ้านเริ่มจะกดแล้ว แต่ว่าทีมเยือนก็ตั้งใจจะมารับเพื่อรอจังหวะในการโต้กลับอยู่แล้วเลยครับอาดูนาฟิตบือราเฮกพิงเอาไว้ยังคืนกลับมาตั้งกันได้นะครับดีแลนเดอะบุ๊กเกอร์เล่นกับทางนพพลมนคำเจอเข้าช้าเจ็บไป ผู้สิทธิ์ปล่อยต่อนะครับแต่ดูเหมือนน่าจะ หยุดแล้วขอกับเพื่อน ได้บอลทุ่มโดยจตุรพัฒน์สธรรมครับ เป้าหมายคือเมเร่พักมาให้ไทรอนเล่นกับทางจอแดนเมเร่ พลิกแล้วให้ช่องนี้เกือบจะตัดหนีได้เหมือนกันครับอดุลฮาฟิสแล้วให้ไปเร่งจังหวะเองครับแบงคอกเสียบอล นพพลเล่นกับทางจตุรพัฒน์เปิดยังไม่ขึ้นแต่เกือบเหมือนกันนะครับ มามูดให้มาไม่แม่นครับ ดีแลน มาที่จตุรพัฒน์ไปเสียจังหวะยังดีนะครับมา
สุดท้ายยังกลายเป็น nakhonratchasima นะครับที่ได้ ย้ายมาจากการท่าเรือนี่ก็ลงเป็นแบ็คขวาตัวจริงต่อเนื่องนะครับจตุรพัฒน์
หลายๆคนนี่โหถูกยืมตัวมานี่กลายเป็นว่า ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับทั้งที่เป็นทีมที่เก็บตัวช้าที่สุดครับในทุกสโมสรของศึกไทยลีกหนึ่ง
อยู่ในโซนหัวตารางทันทีเลย
บอลเจอบีบตรงนี้ของทางมามูดนะครับ เหมือนเริ่มจะตัวรอดได้ครับทศวรรษ ทิสตองโดมาที่มามูด พยายามจะเข้าเหมือนจะกลายเป็นพวดนะครับทางฝั่งของจตุรพัฒน์อ้าวแต่สุดท้ายผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรกลายเป็นว่าเหมือนมามูดเสียหลักไปเองนะครับตอนเบียดกัน บอลเปิดฟรีคิกเข้ามาครับ ยังลึกไม่พอบอลไทรอน เก็บจังหวะ2มาที่ไทรอนอีกครั้ง ยังเก็บเล่นต่อจะวนหนี2เอาแล้วครับทำได้ดีคือกลับมานพพล ใกล้ๆครับจตุรพัฒน์ ชาลีคาฟ แล้วไทรอนชิงจังหวะเล่นพลิกมาผู้สินไม่ว่าอะไรเจอเตะอัดโดยธิติพันธ์บอลปีนมาถึงจตุรพัฒน์ เลงแล้ววางยาวครับ จะได้เบอร์ได้พักแกนมาครับ ซ้ายที่อับดุลนาฟิดทีหนึ่ง ไทรอน ดีลันเดบุกเกอร์ จตุรพัฒน์ เข้ามานพพล บอลทุ่มจตุรพัฒน์มา เร่บ่งให้ก็ยังไม่ได้นะครับกลับมาไทรอน ให้จตุรพัฒน์เมเร่ คืนมาจตุรพัฒน์
เป็นทีมที่ในช่วง3เกมแรกเนี่ยยิงตรงกรอบไปถึง21ครั้งนะครับ แบงคอกเป็นรองเพียงแค่บุรีรัมย์
โควต้าเอเชียนะครับก่อนหน้านี้ถ้าพูดถึงชื่อคุณละมาคุ้มก็เป็นฮาจิเมะโฮโซไกนะครับ แต่ถ้าเป็นกองหน้าเนี่ยโหนึกไม่ออกจริงครับโควต้าเอเชียที่
เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะครับเพราะว่า เจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำไปแล้วแบบนี้ nakhonratchasima มาโดนในช่วงท้ายแบบนี้นี่ก็ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่า เวลาที่เหลือจะไล่คืนมาได้หรือเปล่าแล้วก็หลังจากนั้นนะครับในช่วงพักครึ่งเวลาจะเป็นยังไง
แต่เกมนี้น่าสนใจเลยนะครับ เล่นเกมรับอยู่แบตตี้สปีดไปถึงยังทันครับ ตัดสินใจเก็บไว้เล่นเองดวลกับดิลันเดบุ๊กเกอร์เอาโยกนี้พาลื่นครับแล้วเปิดมีฉลับแต่บอลออกหลัง
ก็ยัง
กลับมาติดตามเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อนะครับคู่ระหว่างทรูแบงคอกกับ nakhonratchasima มาสด้า FC ครับ
ครึ่งแรกมามุด คนที่ทำประตูให้แบงคอกขึ้นนำไปก่อนนะครับ1-0 นาทีที่41นะครับแบงคอกมีโอกาสถึง10ครั้งตรงกรอบไป2ครั้งเนี่ย มี1ประตูนะครับแต่ nakhonratchasima เนี่ยโอกาส2ครั้งยังไม่ตรงกรอบเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ไปเล่นเกมรับซะมากนะครับ
โคราชเนี่ยลอยขึ้นไปตัดบอลแล้วก็จังหวะโต้ขึ้นมาตรงนี้มามูตัดเข้าในซ้ายข้างถนัดก็ยังยิงติดบล็อกครับ บอลปิดเข้าแล้วเสียบอลเดเวอร์ตันตัดได้แล้วเข้ากลางมาพื้นที่ของทิสตองโดกินพื้นที่ขึ้นมาจ่ายต่อให้มามูดันไม่แม่นเองครับจตุรพัฒน์ยก บอลขนาดเส้นโอ้โหจังหวะจะเริ่มมาร่วมงานกันหลายคนนะครับ พิทพัฒน์ก็เป็นหนึ่งในนั้น รวมถึงยังพวกทิสตองโดที่มาสมทบตอนU23วันนี้นี่พวกนี้ใกล้จะหลัก30กันแล้วนะครับ28 29แล้ว คนจ่ายไปติดทศวรรษยกมาวันเดอร์เมียเกียโดให้เร็วมาเอาแล้วครับช่องเปิดซ้ายขวามีโอ้โหตัดสินใจแทนตรงนี้ยังไม่ดีครับของเฮเบตตี้ จตุรพัฒน์ นี่แหละครับเกม transition สู้กันแล้วนะครับแต่ทางฝั่งของ nakhonratchasima โต้ไม่ บอลยาวของฟอร์เกสกาด เก็บแล้วพลิกเล่นเลยนะครับมามูแต่ว่ายังมีจตุรพัฒน์นะครับทำได้ดี อ่านไปแล้วนะครับ แต่พอตัดได้เนี่ย เล่นเกมโต้กลับเร็วไม่ได้ โยนขึ้นมาให้วัดอีกแล้วครับดาเกียวโด แต่กองหลังของบียูนี่ทั้งสุพรรณและเอเวอร์ตันนี่เก็บลูกกลางอากาศจังหวะแรกได้ดีเลยนะครับหลายครั้ง ชาลีครับ ไกลครับอากิโอโด จตุรพัฒน์ อากิโอโดครับสาดขึ้นไป ไทลอน ฝากนพพล ยันเดอะบุ๊กเกอร์นพพลอีกทีหนึ่ง ออกด้านข้างครับ จตุรพัฒน์ อาบดุลฮาฟิดบือราเฮง โอ้โหวางลูกนี้ แม่เป้าหมายอย่างวันเดอร์นี่ความเร็วมีครับแต่ถ้าเกิดวางไม่แม่นเนี่ยก็ไม่ไหวเลยครับ นพพลพลคำ ไกลๆครับจตุรพัฒน์ กลับมาที่ชาลีครับ เปิดขึ้นมาติดชาลีครับแล้วก็ถึงมือ ของทางพิสารไว้แก้วครับ ออกเร็วมาเลย จตุรพัฒน์มาที่เลื่อนเดินหาแน่ครับ สีโรดเข้ามา พัชรพลครับ จตุรพัฒน์
นะครับตรงนั้น
กลายเป็นถูกใจครับนักเตะที่มาจาก สหราชอาณาจักรทำฟอร์มได้ดีหลายคนนะครับ บอลยาวครับเปิดขึ้นมา จังหวะโหม่งครับช่วย เกมทิสตองโด ตรงนี้ก็ไม่แม่นนะครับทำให้ อังโคราชได้พุ่มเข้ามา ออกไปข้างนอกแล้วก็โหม่งทิ้งได้ครับ อีกทีหนึ่ง บังเอาไว้ครับธิติพันธ์บอลห่างตัวนิดนึงครับยังมีตัวช่วยเก็บ
เกมรับเกมลุกเยอะเลยนะครับทางทีดีพันธ์ มิดฟิลด์ตัวรับที่ลงเข้ามาช่วย ตัดเกมอีกหนึ่งคนนะครับ
ให้เฮเบอร์ตี้ ตั้งหลักได้เกือบจะเสียหลักแล้วก็แต่งไปเข้าทางเองนะครับ ผู้สินไม่ว่าอะไรตรงนี้ แต่ทิสตองโดยังได้อยู่ เปิดไปก็เหมือนคลายบอลให้กับทางทีมเยือน จตุรพัฒน์ มาที่ชาลีคัฟ